สวัสดีค่ะ สวัสดีกับช่องแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel ค่ะ สวัสดีเพื่อนๆอยู่ไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศหรือว่าทั่วๆโลกที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะ มื้อนี้แม่เหมียวจะพามาทำ ลาบตับหมูค่ะ ลาบตับหมูกินกับผักสะเดาค่ะ นี่ค่ะ ผักสะเดานี่แม่เหมียวเอามาจากไทยนำนะคะ ที่แม่เหมียวเคยบอกว่าพี่สาวเพิ่นเก็บสะเดาไว้นะคะแล้วก็ไปลวก นิดหน่อยแล้วก็นอกน้ำเย็นแล้วก็เก็บลงช่องฟิตพอถึงเวลา แม่เหมียวเอามาฟินแลนด์นำแล้วก็นำไปลงช่องฟิตไว้คือเก่าเวลาอยากกินก็จะเอาขึ้นมากินแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ แม่เหมียวจะมาแบ่งปันวิธีเอาสะเดาไปลวกเฮ็ดจังใดให้สีสวยงามนะคะ หลังจากรอบก้อนๆแม่เหมียวก็จะลงแต่ ตอนที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะมีเพื่อนๆถามเขามาว่าเฮ็ดจังใด สีเพิ่นจังบ่ดำหรือว่ามันก็อาจจะดำแน่แต่มันก็อาจจะบ่ดำหลายนะคะเอาเดี๋ยวในคลิปนี้นะคะมื้อนี้แม่เหมียวจะพา ทำเลยค่ะเพราะว่าตอนนี้แม่เหมียวได้ต้มน้ำร้อนรอแล้วนะคะเราก็จะพา ไปสู่ขั้นตอนการล้างสะเดานะคะจากนั้นแม่เหมียวก็จังจะพาทำ ลาบตับหมูนะคะไปค่ะแม่เหมียวพาไปล้างสะเดาเลยนะคะจะได้บ่เสียเวลาจ้าแม่เหมียวพาเข้าสู่ขั้นตอนการล้างสะเดาเลยนะคะอันดับแรกที่เฮาเอาสะเดาออกมาจากช่องฟิตแล้วนะเฮาต้องนำมาล้างก่อนนะคะนำมาล้างหนึ่งเพื่อลดกลิ่นอับนะคะที่เฮาเอามาจากเดินทางไกลมาเนาะ เราก็ เอามาล้างน้ำแข็งเราก็ล้างสีสีที่เพิ่นแบบจะช้ำๆน้อยออกนะคะเพื่อที่เฮาจะได้สีของสะเดาที่มีความสวยงามน่ารับประทานนะคะนี่แม่เหมียวจะทำแบบนี้ตลอดทุกครั้งนะคะเฮาจะนำสะเดาออกมาจากช่องฟิตน่ะมาล้างแบบนี้นะคะเดี๋ยวแม่เหมียวเปิดน้ำใส่ก่อน ล้างแบบนี้หลายๆรอบได้เลยสองรอบสามรอบเลยนะคะ แม่เหมียวจะเทใส่ตะแกรงนะคะเพราะว่าเพราะว่าแม่เหมียวบ่ใหญ่เพิ่นลงไปอุดตันในท่อนะคะเพราะว่าช่วงนี้แห่งเป็นฤดูหิมะแล้วก็จะเป็นน้ำแข็ง รอบแม่เหมียวล้างรอบแรกเสร็จแล้วแม่เหมียวล้างอีกนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวล้าง สะเดาสองรอบแล้วนะคะแม่เหมียวพอแล้วแม่เหมียวจะพานำไปลวกเลยนะคะ สะเดาที่แม่เหมียวล้างไว้สังเกตบ่ค่ะว่าสีเพิ่นจะบ่ค่อยดำๆคือจังตอนอยู่ในถุงนะคะเพราะว่าเฮาได้ล้างความฉ่ำความกลิ่นอับของเพิ่นออกไปแล้วนะคะไม่มีกลิ่นอับเลยหอมคือเก่าค่ะสำหรับผู้มักกินสะเดาคือแม่เหมียวนี่นะคะ ตอนนี้น้ำลวกสะเดาของแม่เหมียวได้ฮ้อนแล้วนะคะแม่เหมียวจะนำสะเดาทั้งหมดลงลวกเลยจ้ะ สะเดานี่แม่เหมียวแนะนำว่าทำลงช่องฟิตไว้เป็นถุงละขนาดใดที่เพื่อนๆสามารถกินหมดนะคะหรือว่าจะกินแต่ละครั้งน่ะจะออกมาลวกแค่ใดมันค่อยจะกินหมดที่เดียวบ่ดำเนาะถ้าเอาไว้เอาไว้นานมันจะดำนะคะมันจะบ่คือกับสะเดาเฮาเก็บสดๆใหม่ๆจากต้นมาลวกแล้วก็เบิดมือมันก็ยังเขียวอยู่จังซี่นะคะแต่ว่าสะเดาที่เฮาเอามาจากเมืองไทยแล้วก็เฮามาน็อกน้ำเย็นจังซี่โอกาสที่สีมันจะเปลี่ยนน่ะเยอะกว่าที่เป็นสะเดาสดๆจากต้นนะคะ แต่ถ้าถามว่าเป็นหยังแม่เหมียวคือจังเอามาลวกอีกหลังจากที่ล้างเสร็จแล้วสองน้ำคือบ่กินได้เลยก็เพราะว่าตอนที่พี่สาวทำอยู่ไทยน่ะเพิ่นแค่ลวกนิดเดียวนะคะพอน้ำร้อนเพิ่นเดือดแล้วก็เพิ่นก็เอาลงไปลวกนิดเดียวแล้วก็เอามานอกน้ำเย็นเลยสะเดานี่เพิ่นยังบ่ทันได้มีความสุกนะคะ จริงๆแล้วนี่สะเดาก็กินดิบได้นะคะสำหรับคนที่ระบบท้องดีกินแล้วบ่ท้องอืดนะคะแต่สำหรับแม่เหมียวนี่ถ้า ถ้าต้มสะเดาบ่สุกเนี่ยแม่เหมียวจะท้องอืดนะคะแม่เหมียวก็เลยมักกินสะเดาสุกเพราะว่าเคยสังเกตเจ้าของแล้วข้างก่อนแม่เหมียวเอ่อเอาเอาล่างแล้วก็มาลวกแป๊บเดียวนะคะท้องมันจะอืด อันนี้เป็น ส่วนบุคคลนะคะสำหรับแม่เหมียวแล้วนี่มักให้เพิ่นสุกกว่านี้จักน้อยนะคะให้เพิ่นนิ่มนะคะเวลาไปกินนี่ท้องแม่เหมียวค่อยบ่อืดนะคะแต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนไม่มีปัญหาในเรื่องระบบท้องนะคะบ่เป็นหยังค่ะเอาตามชอบได้เลยเนาะ สังเกตว่าน้ำที่น้ำเพิ่นกำลังเป็นสีนี่นะคะนี่กำลังเป็นสีสีดำๆนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวกลับเอาด้านล่าง ลงก่อนนะคะ ตอนนี้แม่เหมียวพอแล้วนะคะสะเดาปิดไฟได้เลยจ้ะ ตอนนี้แม่เหมียวพอแล้วนะคะเราฟังทั้งนี้แม่เหมียวได้เปิดน้ำเย็นล่อเลยค่ะแม่เหมียวจะเอาสะเดานี้ ลงไปนอกน้ำเย็นนะคะ นี่ค่ะลงไปนอกน้ำเย็นที่เตรียมไว้ น้ำที่เฮาลวกสะเดาเพิ่นมีสีค่อนข้างที่ดำนะคะ เพราะว่ามันเป็นสะเดาที่เราเอามาจากไทยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเฮาอัดถุงมาแม่เหมียวเถิบลงมาให้เบิ่งชัดๆนะคะ เห็นบ่ค่ะ หลังจากที่ เฮา ลวกแล้วนะคะ สีสะเดาเฮาก็บ่ดำอันนี้เป็นการน็อกความสุกเพิ่นนะคะ ก็ยังมีความร้อนอยู่ เดี๋ยวแม่เหมียวเปลี่ยนน้ำออกค่ะ ล้างน้ำออกนะคะ แล้วแม่เหมียวก็เปิดน้ำเย็นเพิ่มใส่อีกนะคะ เดี๋ยวแม่เหมียวจะทิ้งสะเดาไว้อยู่กับน้ำเย็น อีกสักระยะก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะหยุด ความร้อนเขานะคะแล้วก็ เฮาบ่ต้องการให้สะเดาเฮาเป็นสีดำเฮาจะเอาเพิ่นไว้ในน้ำก่อนสักพักแม่เหมียวค่อยจะมายกขึ้นนะคะ เห็นบ่ค่ะ สีสะเดาเพิ่นก็ยังก็ยังสีเป็นแบบนี้ หลังจากที่แม่เหมียวเปลี่ยนน้ำแล้ว เราก็เปิดน้ำเย็นใส่ไม้แล้ว แม่เหมียวจะทิ้งสะเดาไว้แบบนี้ก่อนนะคะ แม่เหมียวยังสิบ่ยกขึ้นเลย แล้วเฮาจังกลับมาเบิ่งกันมาสุดท้ายว่าสีสะเดาเฮาจะเปลี่ยนไปจากนี่บ่เนาะค่ะ เอาค่ะแม่เหมียวให้เบิ่งอีกสักรอบนะคะ นี่ค่ะ เบิ่งว่าณตอนนี้สีสะเดาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันอีกสักพักค่ะ นี่คือสะเดานะคะ สะเดาที่เราลวกแล้วก็น็อกน้ำเย็นแล้วก็ล้างๆอ่ะนะคะ เห็นปะคะสีสะเดาเฮาจะไม่เปลี่ยนเลยจะไม่ดำนะคะ จะไม่ดำ นี่ค่ะ อาจจะบ่เขียวสดเหมือนใหม่ๆที่เรา เก็บมาจากต้นนะคะ คือหมายความว่าที่ถ้าอยู่ไทยเนี่ยเขาจะเก็บมาจากต้นหรือว่า ถ้าอยู่ต่างประเทศเขาซื้อมาจากช็อปใหม่ๆแล้วมาลวกมันจะเขียวนะคะ แต่นี่มันเป็นสะเดาเอ่อแช่ในช่องฟิตนะคะ แล้วเรามาลวกนะคะ เห็นปะคะ ความสวยงามของเพิ่นจะยังอยู่คือเก่าเราก็ไม่ร่วงนะคะมื้อนี้พักกินน้ำลาบก็คือมีสะเดาลวกนะคะ แล้วสะเดานี้เอามาจากไทยนะคะ เป็นสะเดาแช่แข็ง แล้วก็แม่เหมียวก็ให้วิธี ลวกแบบใดทำแบบใดให้ร่วงแบบนี้นะคะ ยังคงสีสวยงาม แล้วกินคู่กับ ผักกาดแก้วด้วยนะคะ นี่คือเมนูของแม่เหมียวในมื้อนี้ค่ะ ง่ายๆนะคะ วิถีชีวิตแม่เหมียวในต่างแดนอ่ามากินอาหารอีสานกะทำแบบนี้นะคะ แล้วก็นำมาแบบนี้นะคะนี่ก็หวังว่าเพื่อนๆจะทำตามได้บ่ยุ่งยากนะคะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่เหมียวทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้ะแม่เหมียวฟินแลนด์ Channel สวัสดีค่ะ